เข้าสีสนลดเนาะการขับเคลื่อนของเฮานิ่งที่สุดก็คือด้วยระบบขับเคลื่อนทีมอาเซีย BP STAR. น BP ASEAN FESTA เขามาเงาดิ่แหละที่ว่ามีหน้าที่ในการสางคนเนาะรักษาคนแล้วก็ให้คนของเฮาเนะคนอาที่มาเข้าสู่บีีพอาเซียนเฟสตาซิสเต็มนี้เฮ็ดหน้าที่อยู่3ขอ้อเสียงเขา,า,าบอกกันเมื่อวานนี่ก็คือ1ให้เป็นผู้สร้างเนาะสร้างผู้นําทุกคนที่ขอมาหรือสมาชิกทุกคนที่ขอมานี่หน้าที่ของท่านสร้างเขา ส้างเขาให้เขาเป็นผู้บริโภคส้างบริโภคผู้บริโภคให้เป็นนักขายส้างนักขายให้เป็นนักเครือข่ขายและส้างนักเครือข่ขายให้เป็นผู้นำธุรกิจต่างๆให้เกิดขึ้นตามระดับขั้นของของระบบพีระมิดต่างๆที่เขาจะเป็นผู้ส,าส้างสำหรับกระบวนการส้างในที่นี้เขาจะสา้างจงไหนเราเอาเขาเขามาสู่ระบบขั้เกอนที่ย์ BP, อสัญญา BP เอเซนไตานี่เขาก็สร้างเขานาอโดยปั่นเขาเป็นผู้นำฟาชิตา มสตาหนึ่งสตาสองสตาสามสตาสี 1, ส่ต 2, สตาห่าซีโอและไปสู่ผู้บริหารขั้นตอนต่อๆไปแสดงเขาตกเป็นผู้สางเขาเนาะเขาสรุปจมว่าในก่อนเนาะสองก็คือเขาเป็นผู้รักษาเขารักษาเขาคือรักษาทั้งร่างกายเขาไห้เนาะแลวการรักษาทั้ง,งจิตใจเขาไห้แต่ในกระบวนการรักษานี่อยากในทุกท่านเขาจะว่าคนเฮ่าเนี่ยเนาะเขายะยอมยูน้ำเฮาตลอดไปต่อเมื่อเขาหูสึกว่าเขาสําคัญ แล้วเขาซื้อ่าเขายูแลละมีความเกาหนาถ้ายูแลละบ่มีความเกาหนาต่างๆเนี่ยก็คือเขาจะหลืกแล้วก็หายไปในที่สุดฉะนั้นเว่อเขาสิปันที่มยังก็ตามเนาะจงพย่มให้เขาดู่น้ำเฮ้าและเข้าจงนํำผาเขาให้เขากาวหนาดห้เขาสมหวังในสิ่งเขาต้องการเนาะนี่ไปคืขเคล็ดลับในการนํำคนให้ประสบความสำเร็จและเขายืมเขาตลอดไปนั่นเองฉะนั้นระบบเขาจึงออกแบบมา มีเสื้อสูทพนันําแล้มีใบประกาศต่างๆแล้วก็มีโปรโมชั่นในระบบเขาขับเคลื่อนในตีนีน้ก็คือเป้าไม้ร่วมในระบบก็คือเห็ดในเขาในยูนเฮาในยูนเฮาใน,นี่ยทุกคนต่อการด้กล่าวไปสู่เป้่าไม้คืออีกคือเป้่าไมายแต่ว่ากับบริเวณวัาทุกคนจะประสบความสิ้นแบบนั้นถามว่าบ่มีวิธีการอย่างจริงจังเะ่นั้น เป้าหมายของทุกคนที่เขอประสตธุรกิจเครือข่ายนี่เป้าหมายของทุกคนคือมี2อ,อย่าง1คือขึ้นตำแหน่งถูกขันของบริษัทเครือข่ายตนสกัดที่เฮาสมารครแล้วก็เป็นสมาชิกอยู่2ก็คือเมื่อขึ้นตำแหน่งไปแล้วเฮาต้องมีรายได้แบบ <laughs> พาสซีฟอินคนอมเนาะตอนเป็นพาสซีฟอินคอมเฮาจึงผ่าภูมิใจแะ้วก็ประสบความเรียอย่างแท้จริงนั่นเองเนาะฉะนั้นเฮาต้องเป็นผู้สางเขาและรักษาเขาไว้ในกระบวนการรักษานี่เนาะทุกท่านก็นรักษา ถึงเป็นเป็นของหวานให้เขาเนาะก็คือบอกยักกรตามให้เขาได้ฮักท่านเดินทางเขามาในระบบรวมกันกับท่านให้เขาอยู่กับทานหลังจากที่ท่านให้นำบ้านให้ความดีให้เขาฮักท่านแล้วสิท่านก็ดึงเขาเข้ามาสู่ระบบของเขาก็คือระบบของเขานี้จะเป็น ยา yeah, หรือว่าเป็นโรงพยาบาลรักษาจิตรักษาใจรักษาเวลาเขาหลุมมากเขาปวดมากเขา่อมากแต่เขาไห้ท่านดึงเขาเข้ามาสรราาาู่โรงพยาบาลนี่เราโรงพยาบาลนี่เขาซื้อว่า BPA เอเซียนเฟตาซิสเต็นั่นเองเราได้คือเป็นโรงพยาบาลของเขาเนาะฉะนัะ้นได้คือกระบวนการรักษาคนหายูกระเผ่าตลอดไปสันยูกาบาับเเผวนว่ายูแตกายเนี่ยยูแตกายมายูยถึงยูเด่างเดียวแต่ว่าคมรู้บอมมี่วิชาการบอมี อันนี้ก็บ่ได้นั้นเขาต้องมีกระบวนการให้ความรู้ดูสนึ่ส่วนสามส่วนนี่เป้าหมายของเขาคือปั่นคนธรรมดาให้เป็นเจ้าของแบรนด์เขาต้องปั่นเขาให้เป็นเจ้าของแบรนด์ตนเองให้ได้เนาะซึ่งเขาสามารถเป็นผู้นำตัวเขาเองได้อันนี้คือขั้นตอนของขายมันอยู่ตรงนั้นและคือเหตุใดเขาเนี่ยกลายเป็นเจ้าของแบรนด์ขึ้นกันแต่เป็นเจ้าของแบรนด์ทีมสามารถเป็นแมททีมได้และออกซื้อทีมต่างๆไปติดเสือสตาร์หนึ่ง้างล้างเสือให้กับสรมาชสิทธิ์ของเขาได้ คนธรรมดาแหละให้เป็นเจ้าของแบรนด์องค์กรฉะนั้นเขาจะสามารถเป็นผู้นําองค์กรได้ฉะนั้นเขาจึงออกโลโก้ตัวนี้เนาะเป็น CEO อในระบบของพวกเขาเองนั่นเองฉะนั้นอย่าให้เขาใจว่าทั้งหมดคือกระบวนการรักษาคนรักษาใจแล้วก็ดึงเขาเก่้าหนาทีละสเต็ปสเต็ปเขาจะมีความสุขในการเดินเขาเมื่อเจอปัญหาระบบก็บซ้อนห้แก้ห้คว้อมถอเอาก,ก็สินหน่อยลงในลงแลง้วก็หายไปในที่สุดเนาะควอมถอบม่มีฉะนั้นจงให้เขาอยู่ในระบบหายได้ประมาณนี้เนาะฉะนั้น นาทีตัวที่3มที่เขาอยู่ในระบบขับเคลื่อนที่อัจฉริยะ BP a s e a ะไฟตานี่คือทุอออทกๆท,ทันเนาะที่เขามาสู่ระบบขั้เร็วนี่เนาะก็คือจงเป็นผู้ห้นี่คือให้เป็นอาชีพครับอาชีพก็คือผู้ห้เนาะแต่ละมือนี่จงคิดแต่ว่าเข้าสิเป็นซอยเรือผู้ใดและจะห้ผู้ใดให้เขายิ้มได้ให้เขามีความสุขเนาะตื่นมากปึ๊บเพราะต้องคิดว่าเฮ็ดจังไรหให้คนก็เข้านี่ได้จากเข้าอันนี้คือสิ่งที่ทันต้องคิดประมาณนี้ผมแปนว่า ตื่นมาเฮดจะได้เขาสิคิดตาว่าเฮดจะได้เขาสิใดกลับมาในบอมเมนเข้าต้องเฮดให้เขาใดและเจ้าสิใดเองเข้าจะไดเองสถานการหายทั้งหมดมีอยู่สี่การหายในระบบเขาคือข้อแรกก็คือหายท่านหายกําลังกายก่อนกําลงกายคือหายท่านนี่ลงพื้นที่ซอยสมศิษเนาะลงพื้นที่ซอยทีมงานของท่านให้เบิงฟังสายฟังขวาเนาะว่างตาตา,ตา,ตาด่างมันแมทชิ่งกันระวังสายขวา เรนะาบรให้ขังได้ลืนกันเนาะแล้วก็ปั่นเขาตามระบบจริงๆให้ท่านลง s เสหนึ่งซอยเขาลงพื้นทีซอยเขาโดยที่ให้สัมาชสิกน่นัดลูกค้าไว้นัดลูกทีมไว้นัดผู้มือวังไว้ก็เหมือนเปรียบเสมือนว่าเฮ้านี่อาศัยลูกทีมนี่เขาเจาะเป็นตัวเชื่อมเนาะเป็นตัวเชื่อมค้นให้เฮาเชื่อมลูกค้าให้เฮ้าและเฮ้านี่มีวิชามีความหูเฮากับสมัติที่จะไปเปิดการขายนําเสนอการขายรับปิดการขายดีกว่า เขาไปเดินได้ระบบดีเขาเฮงไปหาดูขาเองไม่บอกวิ่งหาดูขาเองสิมีกี่คนมีม่ประเนหาสิบคนเขาเป็นลูกค้าเนยผมเป็นลูกค้าเนยเขาเลิกจากเขาแล้วก็มีฉะนั้นหลักการเขาตองอาศัยลูกทิมสิมีอยู่นี่ให้เขาเจาะเชื่อมลูกค้ายเขาโดยที่เขาใส่ระบบเขาก็คือให้เขาเชื่อมลูกค้ายเขาแล้วเขานี่ลงไปขายเองปิดเองเปิดกันขายเองปิดกันขายเองแล้วก็ดึงเขาระบบเองฉะนั้น ขอหนึ่งเขาต้องห้ก้อนรงกายเขาก็คือซอยเลือเขางานผ้นทียาคืนไห้เขาทำเองเนาะธุกรกิจนี่มันเป็นยังไงปานันซ่อมเขาสิมไม่เช็ดกระจัดเปลี่ยนซ่อมคมคิดสเปลี่ยนซ่อการกระทํสิเปลี่ยนซ่อทุกอย่างมันเปลี่ยนตามเนี่ยต้องใส้เวลาแต่ว่าแต่้าทานปลอยเขาทำเองเนี่ยเขาจะเลิกหมดฉะนั้นแล้วเขาต้องเอากำลังเขานี่ลงกซอยเขาก่อนโงคเอสหนึ่งทุกวันลงไปต้องปิดกันขาย ผู้ก,การปิดการขายได้ตองเฮ็ดแต่คนที่นัดนั่นให้เขาได้เงินเนาะยายายาจะคือว่าเขาลงไปเขาได้เด้เนาะและความผาภูมิใจของทีมงานที่เขานัดเขาไปนี่เขาจะบ่าผาภูมิใจเพ็นะอย่างเพราะว่าเขาจะคือว่านัดคนไหวแล้วก็บได้อย่างมีแต่เขาได้คนเดียวสิเขาก็สิเสลือกได้ที่สุดฉะนั้นเคล็ดลับในการลงไปซอยหลูกพีมก็คือลงไปซอยเพชก,กระตามให้บอกว่าไปซอยให้เขาได้เงิน ฉะนั้นท่านต้องเหตุไทยคนที่เชื่อมคนเนี่ยให้เขาได้เงินให้เขามีรายได้อันนี้คือเสน่ห์บริวารล่งไปเจ้าใดคนเดียวสมชิกบ่ได้อันนี้และมือหนึ่งคนที่นัดคนอยู่แล้วเขาเลือกใน,น,น,นที่สุดเนาะเขาสิบ่เหตุนาเฮาฉะนั้นแล้วหลักการในการล่งพื้นที่ซอยเขาคือเหตุไท้คนที่นัดคนใ้เฮานี่ได้เงินเบิ่งแผนซอยเขาเบิ่งพัางงานซอยเขาเบิ่งรหัสซอยเขา แล้วก็ลงบรรยญาย่อยเขาเนาะแล้วก็ปิดกันคใายเขาแล้วเอาคนมาตอเขายานจริงใจและให้คนที่นัดนคนไปให้เขาได้เงินแต่พอต้องถท้ว่าท่นนใยบ่ท่านได้อยู่แล้วเพราะมันขึ้นมาข้างบนอยู่แล้วแผนกรนตราไม่ขึ้นมาข้างบนอยู่แล้วพอต้องซีเรียสเนาะสถานการณ์ห้ในระบบของกัวเฮ้าหนี่ระบบเพียงนี้หนึ่งห้กําลังกายลงพื้นที่เสยเขาหลังจากให้กําลังกายเขาตลอดตลอดแล้วบันีพอต้องมาห้ขอสองคือห้วิชาควบผู้การห้วิชาควบู้ตรงนี้ก็คือ ห้ท่านนี่แต่ละเดือนนี่เอื่นกันมาประสมเนาะแล้วก็บเบื้องแผนซอยเขาเพราะเบิ้งแผนซอยเขาแลลวก็บบอกว่าเขายังจะโกงเงินเสียออกจากพันจากหมื่นบอกให้เขาแล้วกันให้เขาเหตุน,หนาทีตามนี่แต่ละคดมาใครมีสิบคนถ้ากเกลี้ยง้ไปดีสักซิปคนเน่ะซิบคน,นะบคนแล้วให้เหมือนกับเขาเป็นหมอเนาะที่เขา,าว่าว่านี่ เมื่อเขาเป็นหมอและทุกคนเอาเอา,เอาหนังสือการตรวจมาตรวจโรคมาและเขากับมาตรวจวินิจัยโรคแล้วก็เขียนใส่ใบสั่งยาใบาสั่งงานเขาใบาเห็ดหมอกไปเขาะ่ะในเดือนนี้เขาควรเห็ดหยางและหลังจากนั้นแล้วเขากลับมาวางแผนเคลื่อนเขาขาสุรบ,บุบวางแผนดึงเขาขาคอร์สวางแผนให้เขานัดค้นอยู่พื้นทีแล้วเขาลงเป็น บรรง่ายสหนึ่งสายเขาลงไปไขายของสลายเขาลงไปปิดกันค้าสลายเขาแล้วก็เคลื่อนเขาสู่ระบบกลางต่อนี่คือกระบวนการเขาต้องเหตุนาะฉะนั้นข้อหนึ่งให้กำลังกายลงปฏิกริยเขาซ้องหายข้อบูดและเขาเขาขาดข้อมูลเรื่องใดถ้าเขาเบิ่งผังบบเป็นเอามาส้อนเขาเบิ่งผังเขาเขียนสร้างสื่อบบเป็นเขียนเขาสร้างสื่อเขาไปจักแผนหนึ่งไปจักแผนสองกลับมาซ้อนเขาแผนหนึ่งคือยังแผนสองคือยังแผนกระดาษคัมแบนเคลียเขาก็ต้องมาซ้อนเขาให้เขาเคลียอะไรจังได เนาะอันนี้คือการให้คข้อมหูให้วิชาให้วิชาเนี่ยให้ตามถัดป็นถันเก่งทัดธนัดเรื่องใดสอนเรื่องนั้นเนาะโมไม้วาสีมาบอาคือขาพะเจ้าว่าเสด้บแมเณรข้อมถนัดบ่เหมือนกันขาพรเจ้าโตขาพเจ้าว่านี่แต่ท่านจะให้ทีมงานท่านมาเขาใจนําท่านก็ต้องให้เขาเดินตามระบบเนาะแล้วมาเจอกันทั้งออนไลน์ก็ได้ทั้งออฟไลน์ก็ได้เจอกันแบบผมเสียบเองในตรงนี้เนาะสนับลักการในการธุรกิจหรือวันลการในพัฒนาตนเองต่างๆนี่จงให้เขาใจเสมอว่า คนเฮาหี่เนาะคนเฮ้านี่เขาบอกว่าถ้ายากพัฒนาตัวเองเก่งหนิจงหาจุดเด่นเจ้าของก่อนจุดเด่นตัวเองคืออย่างแล้วก็พัฒนาจุดเด่นของตัวเองเนั่นให้เป็นนัมเบอร์วันอะไเป็นที่หนึ่งของหลูกเนาะยาสิไปไปวิ่งพัฒนาในสิ่งที่ตัวเองด้อยแต่บอ๊อแมนว่าไปเปรียบเตียก็เดินข่อยดอยตรงนี้คอยดอยตรงนี้แล้วพ,พยามดึงตัวเองด้อยขึ้นมาชุดท้ายมาเฮ้าสีบ่มีจุดเด่นยังเลย ขาต้องเข้าใจได้เพราะเขาพยายามจะเปลี่ยนแปลงให้ถือใจผู้อื่นมันบ่ได้ฉะนั้นให้หาความสามารถของตัวท่านเองตอนนี้ท่านเก่งเรื่องใดโดยเขาเก่งเรื่องใดเข้าค้ายเรื่องใดเกง่งเขาซ้อนเรื่องใดเป็นเข้าสลาดเรื่องเรื่องใดเขามีความสามารถเรื่องใดให้เข้านี่พัฒนาตัวเองเรื่องนั้นห้เป็นท็อปเลยห้เป็นห้เป็นนัมเบอร์วันเลยห้เป็นที่หนึ่งหลงังากนั้นเขากลับมาสอนคนของเขานี่ตามนั้นเนาะสอนก็ตามที่เขา ถนัดนั่นให้ได้อันนี้คือสําคัญตรงนี้เนาะให้เข้าใจตรงนี้อ่าอันนี้คือการให้เขาที่สองคือให้กามรูตามความทะนัดกองเฮาการให้ขขอที่สามก็คือให้กําลังศัพ์กําลังเงินหรือว่ากําลังโปรโมชั่นการให้โปรโมชั่นนี่ให้ท่านเข้าใจว่าการให้ทุกข้างคือให้ให้คนที่ได้รับเนี่ยเขาจะภูมิใจบ่แม่ให้แบบว่าเขามีของเลือแงอะก็ เฮดโปรทิมเนี Head ่ยริเมลไหนมันโมเมลการท่านโดยเขาบริสุทธิ์มันเมหมือนกับ <laughs> เาปา <c oughs> อ,อยากเอาไปถิมเฉยๆอยากเอาไปขวางถิมซื่อแต่ห้าคนมาหับแผลมันนไม่ได้ฉะนั้นการหายที่ดีที่สุดคือการหายสิ่งที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้หลับได้เนาะเรียกว่าสามารถช่วยเหลือผู้หลับเนี่ยให้เขาเจ้าบรรลุความคิดให้เขาเจ้ามีมาเช่อถูกต้องฉะนั้นการหายในตอนนี้เขาจะหายจะให้เขาหูิสึกว่ามีความสูงเนาะ ให้จัดปิดโก้หายเสือปิดโก้หายยากระเมนแล้วปิดโก้หายบัดข้คอรดฟรียังกตตามเทียแต่เขาพัฒนาไปทางหนาเคลื่อนมาการหายที่ถูกต้องบ่เป็นการหายวัตถุแต่สั่งเช็พย่ำหายในสิ่งที่แบบเพิ่มความโลนี่บ่ได้เนาะต้องหายเรวต้องหายผู้รับเนี่ยเกิดปัญญาผู้รับหรืต้องสลาดขึ้นแล้วผู้รับต้องต้องมีความูลขึ้นอีกแค่หนึ่งเคลื่อนว่าการหายที่ถูกต้อง สถานการณ์หายคอยสามพันไปการหายคอยที่สี่คือเขาต้องหายยังคอยสี่หายกำลังใจหลังหลังจากที่เราหายกำลังกายแล้วเนาะเขาก็มาหายกำลังกำลังคามพูกำลังปัญญาและหลังจากหายกำลังปัญญาแล้วเขาก็มาหายกำลังซับ์หลือกันเป็นโปรโมชั่นและตัวที่สี่คือหายกำลังใจฉะนั้นการหายกำลังใจนี่ปีที่สี่ที่หาจะค่อยหายก็ได้แต่ละมือหลังจากท่านกันมีแต่ตะเวนถือเชิญไป ไปให้กำลังใจเขาเขาเชิญให้เขาไปบรรยายให้กำลังใจเขา motivate ยังก็ว่าไปตามคมเป็นจริงเนาะนอันี้คือนี่คือหลักการที่เขาเหว่ากันบ่ว่านี้